มอนอะไรเปล่ามอนอะไรอีเทเรียลว่ะเอ้ยเอาเรื่องนะฮะ แล้วเราก็กลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของการแจก ไอ ดี กับน้องๆทางบ้านกันอีกแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยผมแจกกันใน live stream ไปแล้วนะครับ ไอ ดี ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวของอาลูคาด unique นั่นเองนะครับให้กับน้องๆทางบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับซึ่งการร่วมสนุกนั้นไม่ยากเลยนั่นเองนะครับให้ทุกคนนั้นเข้ามาคอมเมนต์ครับว่าทำไมถึงอยากได้ ไอ ดี นี้นะครับแล้ววันนี้ครับแน่นอนเลยกับร้าน MHU Shop นะครับผมจะพาทุกคนครับไปซื้อ ไอ ดี กันนั่นเองและแน่นอนวันนี้ก็แจกเหมือนเดิมนะครับถ้าทุกคนสนใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมเติมตังมานะครับทั้งหมด เก้าร้อย บาทเลยนะครับและผมจะสุ่มนะครับเรียกว่าเป็นการซื้อแหละแล้วก็เอาเพชรไปหาสุ่มอารูคาดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะแจกเพียงหนึ่ง ไอ ดี นะครับและถ้าใครอยากได้เพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปอาจจะมีการแจกเพิ่มเติมกับ ไอ ดี ต่างๆนานานะตรงนี้ให้กับน้องๆด้วยเช่นกันนะครับมาถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปเริ่มกันเลยครับตั้งใจซื้อสามแพ็คเนาะอ่ะเอาเป็นแพ็คอันนี้ละกันนะครับอันนี้เนาะนี่เลยคราวที่แล้วเป็นตัวอารูคาดไปแล้วแล้วก็เล่นกับในทัวร์ที่เป็นเลือดไหลของชิบูย่าด่านล่าสุดได้ดีมากๆด้วยนะครับแต่ครั้งนี้ครับเป็นตัวละครอย่างอีกิทซึ่งหลายๆคนเนี่ยขี้เกียจหามากๆและโอกาสออกเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงมันก็ออกยากอยู่นะครับคล้ายๆอารูคาดเลยแต่อารูคาดเนี่ยมันต้องหาเพชรไปหาแต่ตัวนี้มันต้องใช้การฟาร์ม เอ เอฟ เค นู่นนี่ไปเนาะแต่แน่นอนครับมันยังเป็นตัวละครที่เก่งอยู่นั่นเองแล้วคุณมีโอกาสได้ตัวละคร shiny ในนี้ด้วยนะครับซึ่งเรามาดูครับในรายละเอียดสินค้าเนี่ยมีการบอกว่า Anime Vanguard นะครับตัวละครที่จะได้ไปเนี่ยจะเป็นเลเวลห้าสิบเจ็ดบวกเลยนะครับได้รับตัวละครลับนะครับอย่างตัวอีกิทนะครับแล้วก็ได้เพชร หนึ่งแสน บวกเอาไปสุ่มเพชรชิวๆนะฮะ reroll อีกเจ็ดสิบห้าบวกนั่นเองนะครับแล้วก็ลุ้น buff รุ้งนะครับในนี้นะคือเรียกได้ว่าอาจจะมีอีกิทที่เป็น buff รุ้งอยู่ก็ได้นะครับแล้วก็มีตัวละคร Exclusive ก็ได้จะเป็นตัวลับตัวฮารุกะลินตัวแรกแล้วก็ตัวใหม่ด้วยหรือเปล่านะอย่างจูเลียสนะครับจากเรื่องดาบและเวทใช่ไหมดาบและคทาแห่งอิสทอเรียวิสทอเรียคิสทอเรียอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วนะครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็จะมีโอกาสได้รับตัวละคร mythic เพิ่มเติมในนี้ด้วยนะครับหรืออาจจะเป็นอีกิทอย่างเดียวที่เป็น ไอ ดี ไก่ที่ไปยืนเอ่อเขาเรียกอะไรเหมือนกับไปยืนฟาร์มกับคนอื่นเขาอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็จะเป็นรหัสสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือคุณเอาไปแล้วคุณใส่ได้เลยนั่นเองนะกันนะแล้วก็จะได้รับรหัสนะครับถ้าทุกคนได้รับรหัสแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนรหัสทันทีด้วยเช่นกันก็คือผมซื้อไปเนี่ยผมก็ต้องเปลี่ยนรหัสใช่ไหมแล้วก็ให้น้องๆไปนั่นเองแต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้ให้เป็นการแจกใน live stream นั่นเองครับจะเป็นการแจกในคลิปนั่นเองก็ก็คือก็คือพูดว่าไงดีก็สุ่มผู้โชคดีเหมือนเดิมแหละเหมือนอารูคาดเนาะแล้วก็ให้ผู้โชคดีมารับกันใน live stream นั่นเองแล้วกันนะครับมาถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับเราไปดูกันเลยแล้วกันเนาะซึ่งผมจะซื้อไปเลยแล้วกันนะสามแพ็คแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่า ไอ ดี เนี่ยที่ได้มาจะเป็นยังไงนั่นเองครับซื้อไปเลยนะอย่าลืมนะครับก่อนซื้อเนี่ยก็ไปเติมตังกันได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกก่อนด้วยนะเพื่อที่คุณจะได้ซื้อ ไอ ดี แล้วก็นั่นนะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่มั่นใจก็ซื้อจาก ไอ ดี ที่ราคาถูกๆก่อนก็ได้แล้วก็มาซื้อที่ ไอ ดี ราคาที่มันสูงๆนะไปดูกันนะครับว่าจะได้อะไรยังไงบ้างนะครับก็ซื้อเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยครับซึ่งแน่นอนผมก็ซื้อเลยนะตรงนี้ ปุ๊บสั่งซื้อนะอ่ะ ยังไงโอเคเด้งนะครับเป็น ไอ ดี เรียบร้อยแล้วผมได้มาแล้วนั่นเองนะครับก็รหัสตรงนี้นะครับมีสอง ไอ ดี ล่างเนี่ยที่แจกไปแล้วก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็อีกสาม ไอ ดี ที่ซื้อมานั่นเองละกันนะครับประมาณนั้นเนาะพอเราเข้ามาแล้วนะครับใน ไอ ดี แรกเลยนะครับก็มีเพชรอยู่ประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นั่นเองละกันเนาะลองมาดูกันครับว่า level milestone เนี่ยได้รับไปบ้างหรือยังเนาะน่าจะรับไปหมดแล้วนะครับ ไอ ดี นะเออจาก ไอ ดี แรกที่เข้ามานะมีเพชรนะครับ เก้าหมื่น กว่าจากที่เขาบอกนะมีประมาณแสนหนึ่งนั่นเองนะอ่ะแต่ก็อันนี้ไม่ถึงนะก็ขาดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับแล้วก็มาดูที่ trade reroll ครับเห็นว่ามีประมาณเจ็ดสิบกว่าอุ้ยอันนี้ยังไม่เคยเข้า trade เลยนะ <laughs> มีเจ็ดสิบเจ็ดอันนะครับก็ถืออย่างที่เขาบอกเลยคือเจ็ดสิบอันบวกนั่นเองนะอ่ะเรารับ achievement เลยว่ามีอะไรที่เรายังไม่ได้รับบ้างก็รับรับกันไปแล้วกันเนาะเฮ้ยแต่ถือว่า quest เขาไอ้นี่อยู่นะคือยังไม่ได้ทำเยอะเลยนะครับอืมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับใครที่จะเอา ไอ ดี นี้ไปก็สามารถได้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะแจก ไอ ดี ไหนละกันนะครับนะเอาเป็น ไอ ดี ที่ดีที่สุดละกันและตู้นี้เป็นตู้โกโจด้วยละกันเนาะตัวละครในนี้มีอีกิทอย่างที่เขาบอกแต่ไม่มี buff เลยเพราะว่ายังไม่ได้สุ่ม buff สักนิดเลยเราก็จะมีตัวฮารุกะลินนะครับแล้วก็ตัวพาสเนี่ยเหมือนจะยังไม่ได้เล่นเลยอันล่าสุดนะครับประมาณนั้นอ่ะก็ถือว่าเป็น ไอ ดี ใหม่ที่ดองไว้สักพักหนึ่งนะครับ quest ต่างๆก็สามารถไปเล่นได้ป่ะสุ่มกาชากันเลยละกันนะครับซึ่งผมจะสุ่มแบบรัวๆเหมือนเดิมนะอันนี้เพราะว่าไม่น่าจะต้องดูหรือว่าลุ้นอะไรมากแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะสำหรับตัวละคร shiny ตัวรุ้งใหม่แล้วเดี๋ยวจะไปสุ่ม reroll ด้วยเช่นกันนะครับมา let's go ลุยเลย นะฮะ มาไปเลยครับขายให้หมดครับผม เฮ้ยเอาช่องเต็มโทรขายก่อนเลยอ่ะเราขายเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันเลย auto click เลยนะเผื่อลูคาดออกนะฮะถ้าลูคาดออกนี่อาจจะแจกไอดีนี้ก็ได้นะ นะครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ไม่มีฉากลูคาดออกมาเลยแล้วมาดูครับว่ามีอะไรบ้างนะโอ้โหโกโจบานเลยนะอันนี้นะครับมีเทนเงินสองตัวโกโจสี่ตัวโอบิโตะหนึ่งตัวซาสึเกะสองตัวนะครับก็ถือว่าได้มาเยอะอยู่นะเออนะครับแต่เหมือนจะตัวข้างตู้หนึ่งตัวที่ไม่ได้เลยก็คือเจ้าตัวโจโกะนั่นเองนะครับป่ะสุ่มนะครับตัวไอ้นี่หน่อยละกันนะครับ trade หน่อยนะซึ่ง trade เนี่ยเอาจริงเนี่ยในหลายคนน่าจะชอบทั้งอิกิทแล้วก็โกโจนะนะตอนนี้ส่วนตัวอื่นก็อาจจะไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ผมจะไปที่ โกโจก่อนละกันเพราะน้องๆน่าจะชอบตัวนี้กันนะอ่ะป่ะสุ่มกันเลยละกันนะ reroll นะครับจะเป็นยังไงกันบ้าง กดรัวๆเลยลุงไหมลุงไหมลุงไหม เฮ้ยโซล่าอีกแล้วเหรอเออไอคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้เป็นโซล่านะอ่ะอันนี้โกโจเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาอีกิทกันหน่อยละกันนะครับตามนั้นไปรั่ว จะได้ไหม โซล่าแตกไปแล้วหนึ่งตัวนี้โมนาเลยเปล่าโมนาเลยเปล่า เฮ้ยจะเลี้ยวว่ะเฮ้ยดีนี้เอาเรื่องอยู่นะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราเป็นเทนเงินแล้วกันนะครับเพราะเป็นตัวละครที่น้องๆอวยอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเคหมดเรียบร้อยนะเฮ้ยก็ถือว่าไม่แย่นะได้ Ethereal มาแล้วก็ได้โซล่าก็สองลุงนะฮะใน ไอ ดี นี้ป่ะเราไปดูกันใน ไอ ดี ที่สองกันดีกว่าครับว่าจะสุ่มได้อะไรบ้างแล้วก็ reroll เนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับใน ไอ ดี นี้นะครับเข้ามาก็อยู่ที่เลเวลห้าสิบแปดนะครับเพชรก็ประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน อีกแล้วยังไม่ถึงแสนนั่นเองเนาะแต่ว่าก็ได้อยู่นะตัวละครใน ไอ ดี นะครับก็จะมีอีกลิทนะครับเป็นตัวรับตัวเดียวแล้วก็ตัวนี้เหมือนเดิมน่าจะเป็น ไอ ดี ไก่แหละที่แบบว่าไอดีมาเนาะแล้วก็ตัวมิสติกเหมือนจะไม่มีนะครับแล้วก็ไปสุ่มหาเอาซึ่งเพชรเนี่ยมันเหลือๆอยู่แล้วนั่นเองนะครับ เรามาดู trait ครับมีเจ็ดสิบเหมือนกันหรือเปล่าเนาะมีหน้าการสอนไหมถ้ามีหน้าการสอนแสดงว่ายังไม่เคยสุ่มนั่นเองครับก็คือยังไม่สามารถสุ่มได้และนี่มีเจ็ดสิบเก้า reroll นะฮะเยอะมาก มาสุ่มกันครับยังคงเป็นตู้โกโจอยู่นะอีกเจ็ดนาทีจะออกแล้วนะนี่คือ ไอ ดี ที่สองนั่นเองนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างมา let's go ดูกันเลยครับ อ่ะจะมีฉากอลูคาดออกหรือเปล่าก็ไม่รู้หน้าเนี่ย แม่ก็ต้องบอกว่าอาลูคาดนี่คือแบบเงียบกริบเลยนะครับไม่มาเลยนะเออหลังๆมานี่สุ่มไม่มาเลยนะครับมาดูครับได้ตัวละครอะไรบ้างนะโกโจหกตัวโจโกะนะครับแล้วก็เวจิต้าเฮ้ยไอดีนี้เริ่มต้นได้ดีนะแล้วก็มี shiny ทาคาโรดะด้วย <laughs> โอเคเลยนะครับป่ะเราไปสุ่มกันหน่อยละกันนะครับว่าจะได้ buff ลุงอะไรบ้างละกันเนาะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับมาดูกันเลยนะครับก็แน่นอนครับเราก็ต้องเริ่มจากโกโจอยู่แล้วเป็นตัวละครที่น้องๆรักน้องๆชอบนะตัวนี้นะฮะ รู้เลยจะได้ไหมหนึ่งลูกมา จึ๊บจึ๊บจึ๊บยังไงโมนาเลยเปล่าโมนาเลยเปล่าโมนาอีเทเรียลว่ะเอ้ยเอาเรื่องนะฮะและก็เดี๋ยวนี้เราจะไปที่โจโกะละกันนะครับเอ้ยเอาอีกิทดีกว่านะครับไม่ต้องโจโกะหรอกอ่ามันเป็นตัวรับและและลุงลุงอุ้ยโซล่าเดี๋ยวนะสลับกันกับไอดีแรกเหรอ <laughs> อ่ะต่อมาเป็นเจ้าตัวโจโกะครับผม สามลุงเลยเปล่ายังไง ยังไงไม่มาครับหมดแล้วแต่เหมือน ไอ ดี หนึ่งกับ ไอ ดี สอง จะสลับกันนะ <laughs> ไปไปดู ไอ ดี ที่สามกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ไอ ดี ที่สามนะครับก็น่าจะเหมือนกันเลยเพราะว่าเพชรใกล้เคียงกันนะครับตัว unit ก็มีอีกิทเหมือนกันเลยแล้วก็ตัวรับก็เป็นอย่างที่ตัวเว็บไซต์เขาบอกจริงๆด้วยนะครับแล้วก็ reroll ก็น่าจะเหมือนกันเนาะประมาณเก้าสิบห้าบวกๆนะครับตามนั้นเลยนะ อ่ะ ไอ ดี นี้มีเจ็ดสิบเก้าอันนะครับอ่ะป่ะ let's go เหมือนเดิมครับก็ยังคงลุ้นเหมือนเดิมครับว่าฉากนะครับเจ้าตัวอลูคาดเนี่ยจะออกให้เราหรือเปล่านะครับและตู้ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนหรือยังเนี่ยเปลี่ยนหรือยังตอนนี้ ตู้เปลี่ยนหรือยังนะ ตู้เปลี่ยนหรือยังนะเป็นโกโจเหมือนเดิมแต่เวลาเหลืออีกเท่าไหร่เองเหลืออีกสี่สิบแปดวิอ่ะป่ะรีบสุ่มเลยละกันนะก่อนที่จะหมดเวลาถึงแล้วเมื่อถ้าหมดเวลาแล้วก็จะเป็นตู้อะไรก็ตามไม่เป็นไรครับป่ะรีบสุ่มเลย ขอให้ฉากอลูคาดออกมานะ เรียบร้อยครับแตกทุกรหัสเลยครับไม่มีอาลูคาดสักตัวเลยเนี่ยเออก็ เป็นเรื่องปกติเนาะสำหรับอดีนะครับรวมๆแล้วถ้าเราสุ่มอลูคาดไปได้ก็เกือบจะล้านเพชรแล้วนะสำหรับในการทำคลิปนั่นเองนะครับมาไม่เป็นไรครับเรามาดูตัวละครกันครับใน ไอ ดี ที่สามมีอะไรบ้างเนาะก็นาโอโกโจมีหนึ่งตัวอ่ะโอเคนะครับได้ก่อนตู้หมดเวลาอุ้ยมีสองตัวนะครับนี่ตาโดรี่มาด้วยนะครับก็เป็นเอ่อเจ้าตัวสุคุนะในอนาคตนะครับโอบิโตะเทนเงนอากาสะนะครับซาสึเกะนะเอ้ย ไอ ดี นี้ถือว่าเยอะนะแล้วก็โซกิเออโซดูพูดไปแล้วเนาะประมาณนั้นแล้วก็เหมือนจะมีตัว shiny มาสองตัวเป็นระดับ legendary นะครับอ่ะป่ะสุ่มกันนะครับซึ่ง ไอ ดี นี้เนี่ยน่าจะเอาโกโจแล้วก็ตัวอย่างสุคุนะแต่ว่าผมจะเอาสุคุนะให้ดีกว่า ไอ ดี นี้นะครับไม่รู้ว่าจะได้โมนาดปะนะเออเพราะว่าเห็นเขาว่าว่ามันจะเป็นขึ้นเป็นสุคุนะได้นะครับสำหรับเจ้าตัว banner เขาว่ากันงั้นนะป่ะ let's go ไปเลยครับ จืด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 มาไหมโมนาดมาไหมยังไง ยังไง ยังไงจะเล่นโตหรือเปล่ายังไง เฮ้ยเอาดีเพื่อน เฮ้ย ไอดีอื่นเขาได้กัน <laughs> เฮ้ยหมดนะหมดนะนี้โอเคหมดแบบ แล้วสกอร่าด้วยครับ ไอดีนี้แม่งสุดยอดจริงๆคือถ้าเริ่มโกโจอาจจะได้ก็ได้นะแต่ว่ายังไม่เอาจริงนะอันนี้คือ <laughs> เรียกว่าเป็นไอดีที่ no รุ้งเลย <laughs> ไม่ no รุ้งเนี่ย no แบบ no trade เลยอะเออคือแบบว่าสุ่มไม่ได้เลยเลยนะเว้ยเออถือว่าเกลือมากนะเจ็ดสิบแล้วไม่ได้ลุงนะครับไอดีดีนะอ่ะแต่ว่าถือว่าตัวละครเยอะอยู่นะครับประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะนี่ก็เป็นทั้งสามไอดีนะครับแล้วน้องๆล่ะอยากจะได้ดีไหนนะกันนะแล้วก็ลองคอมเมนต์ไว้ดูแล้วกันนะครับว่าอยากจะได้ ไอ ดี ไหนนะครับแล้วอยากได้ ไอ ดี ไปทำไมนะครับใครที่สนใจดีก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมผมดูแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาเนี่ยผมจะสุ่มแจกนะครับผู้โชคดีและเอามาแจกในไลฟ์เหมือนเดิมนั่นเองแล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ